เดนะคะ เตรียมตัวกวาดแล้วค่ะ โอ้ย ฟังค่ะ เดี๋ยวโดนเล่าละค่ะ ดูแต่งตัวมโนราเลยค่ะ การุณาก้ม ย่อเข่า มือล้วง อะไรที่มันฝังหูฝังตาเราต้องเก็บให้เป็นระเบียบ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณครูค่ะ เด็กบ้านนี้ ไม่มีค่ะที่ผู้ปกครองจะช่วยทำการบ้านหรืองานบ้าน เดี๋ยวจะตีโชว์ด้วยค่ะ เดี๋ยวตีโชว์ส่งไลน์กลุ่มเลยค่ะ ดื้อค่ะ ชอบเล่นเกมมากเลยค่ะ ฟ้ากวาดอย่างไรคะไปกวาดใหม่ค่ะ นะคะ นะคะคนดี อ่า คุณครูไม่ต้องห่วงค่ะ คุณแม่ตีอย่างเดียวค่ะ คำพูดดีๆใช้ไม่ได้ค่ะคุณครูขา บอกดีๆไม่ทำหรอกค่ะเด็กบ้านนี้ค่ะ นี่นี่เดี๋ยวดูตาคะดูค่ะดูอะไรฝั่งอยู่คะไม่เก็บค่ะเดี๋ยวตีโชว์ค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะกรุณาเก็บค่ะเก็บหลบมุมค่ะนะคะเดี๋ยวโดนค่ะ เดี๋ยวโดนค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะคุณครูค่ะ เด็กบ้านนี้ คุณแม่เอาอยู่ค่ะ